สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่องหาเงินฟรีนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ ก็จะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ถอนหลายรอบแล้วนะครับ แต่ผมจะอัปเดตวันนี้นะครับ ของตัว 637 บาทนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ แอปเขาก็ อยู่มาได้สักพักแล้วนะครับ เว็บนะครับ เว็บเขาแต่เขามีให้ติดตั้ง นะครับ แต่ไม่ใช่ใน Play Store นะครับ ให้ติดตั้งใน Google แล้วก็มาติดตั้งในโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็รายได้ประมาณนี้นะครับ ได้จากทั้งลูกทีมแล้วก็ได้จากการเติม VIP 1 นะครับ นี่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ว่าเข้า บัญชีแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็เติม VIP 1 นะครับ 599 บาทนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผู้ใช้เขาก็ถึงล้านคนแล้วนะครับ ใครสนใจ สมัครก็สมัครเข้ามา เล่นฟรีหรือ ลงทุนได้เลยนะครับ ถ้าเราเล่นฟรีนะครับ เขาจะให้เราจะดูคลิปได้วันละ 3 ครั้งนะครับ ได้คลิปละ 3 บาทนะครับ ก็จะได้ 9 บาทนะครับ ในแต่ละวัน มันก็จะนานนะครับ หรือว่าทุกคนจะเติม VIP 1 ก็ได้นะครับ ผมก็เอาเงินจากที่เพื่อนๆลงทุนนะครับ มาเติม VIP นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เรานะครับ ทุกคนก็เน้นเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็มาเติม VIP กันนะครับ ให้เป็น VIP 1 นะครับ เราจะได้ถอนตังค์500 บาทได้นะครับ ไม่ต้องถึง 1,000 นะครับ ถ้าเราเล่นฟรีนะครับ เราถอนขั้นต่ำก็คือ 1,000 บาทนะครับ มันจะยากมากเลยนะครับ นี่นะครับ หรือว่าเราจะเน้นชวนเพื่อนนี่นะครับ ลงทุนนะครับ เรา จะมากดรับได้เลยนะครับ นี่นะครับ หรือว่านี่นะครับ ถ้าเชิญเพื่อน อันนี้ก็คือเพื่อนไม่ต้องลงทุนหรือว่าอะไรนะครับ แค่เขาสมัคร ของเรานะครับ เราก็จะได้นะครับ ได้มาแล้วเราก็สามารถกดรับ แล้วก็สามารถนำไปเข้าบัญชีได้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเราไม่เติม VIP เขาจะไม่ให้เราถอนนะครับ ขั้นต่ำก็คือ 1,000 บาทนะครับ ถ้าเติม VIP แล้วเราจะถอนขั้นต่ำก็คือ 500 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แอปเขาก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูนะครับคลิปวิดีโอ แล้วก็แชร์เพื่อรับรายได้เพิ่มนะครับ ในแต่ละวัน ก็ดีนะครับ ก็สามารถแชร์แล้วก็รับรายได้เพิ่มนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยมีอะไรจะสอบถามนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปตัวเดิมนะครับ วิธีการสมัครวิธีการอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์สมัครนะครับ ผมจะทิ้งไว้ด้านบนนะครับ เผื่อทุกคนไม่เห็นนะครับ เพราะว่าจะมีหลายคนชอบถามนะครับ ว่า ขอลิงก์หน่อยครับ หรือว่าทักไปถามในไลน์นะครับ ผมก็ต้องส่งลิงก์ให้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ เดี๋ยวเผื่อทุกคนจะดูยากนะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ขึ้นมาด้านบนให้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ